สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน ตอนนี้เรามาต่อกับคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องแลบแล้ว ซึ่งในห้องแลบนี้จะมีอะไรบ้าง เรามาสำรวจกันก่อนเลยดีกว่า เริ่มจากห้องแรก ห้องแรกสุดมีอะไร มีโต๊ะทำงานอยู่ คลิกได้หรือเปล่า <laughs> คลิกไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ Iron Table ข้างนอกมันตัวอะไร Type B คืออะไรไม่รู้ แต่รู้ๆว่าถ้าเราออกตรงนี้ เราจะเจอกับ Type B อีกหนึ่งตัว เราขอตีมันก่อน ปึ๊ก แล้วเราก็โดนยิงร่วง <laughs> เฮ้ย เราโดนยิงร่วงไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วครั้งนี้เราจะไม่ยอมโดนอีก <laughs> เราจะมาอีกทางหนึ่ง เราจะพยายามที่แบบว่าไม่ไปเจอมันสักหน่อย แต่ว่าเราก็ดันมาเจอมันตรงนี้ เอื้อ เร็วๆเร็วๆต้องหลบต้องหลบต้องหลบ หลบหลบหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา อื้อหือ มันเป็นเพราะห้องทดลองชัดๆเลย ปึกปึก นี่ไง ตึกทีหนึ่ง ไอตัวนี้ก็ไม่มีแขน ตึก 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 นี่สี่สิบเหรอ เดี๋ยวเจอ parry นี่ parry parry ตึก ไม่ได้ parry ไม่ได้ อย่าฆ่าดูสักตัวหนึ่งว่าได้อะไร <laughs> ได้กลายเป็นศพแล้ว พอเรากลายเป็นศพเราจึงได้รู้ว่า เราควรหาทางไปที่ดีกว่านี้ ทางนี้เรายังไม่เคยไป ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อย โอเค ไม่มีตัวยิงแสงเลเซอร์ เราน่าจะรอดนะ อะไรเอ่ย ไอตัวเขียวๆ เข้าไปดูสิ มีฉากอีเวนต์ด้วย นะ เราใส่ไปแล้ว มันก็ไม่ช่วยอะไรเราเลย <laughs> มาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะมีทางลงไปข้างล่างที่เราเจอเมื่อกี้ แต่ว่าเรายังไม่ลงไป เราขอมาดูฝั่งนี้ คีย์การ์ด ไม่มี ห้องแถวนี้จะล็อกหมดเลยแฮะ ตรงนั้นก็ล็อก ตรงนี้ก็ล็อก แต่ตรงนี้มีบันได ขอลองขึ้นไปหน่อย โผล่ขึ้นมาข้างบน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน โอ้ อยู่โซนนี้เลยเหรอ มาสำรวจข้างนอกก่อนดีไหม หรือว่าลงไปข้างล่างเลยดี แต่ว่าเรามาข้างล่างแล้วก็ขอข้างล่างให้สุดละกัน และแล้วเราก็มาถึงบันไดมุ่งสู่ข้างล่างของเรา นี่ไงฉากอีเวนต์มาแล้ว เราพบศพใครไม่รู้นอนตายอยู่ เราก็เก็บศพมา นี่ไงก่อนอื่นเราเอาหัวมาฝากไว้ก่อน ตรงนี้แล้วก็เอาตัวกลับมาฝากซ้ำ นี่ไง หาตัวฉันเจอยัง เอาล่ะ รีบเอาตัวฉันมาต่อกับหัวฉันได้แล้ว เร็วเข้า เร็วๆสิ มัวพูดอยู่ไหน <laughs> มาเราจะทำการ transfer ฟุซุมรวมร่าง ได้มาแล้วหนึ่งคน yes ขอบคุณมากนะ การทดลองสำเร็จเป็นด้วยดี ขอบคุณจริงๆ เอาละครั้งนี้ฉันจะยอมเป็นเบ้ให้ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยทำให้ร่างกายของฉันกลับมาเป็นแบบเดิม โอเค ไม่เป็นไร เอาละ follow me follow me เอาไม่สามารถขยับได้ ไม่ยอม follow ตามด้วย แล้วห้องพวกนี้ นี่ไงเราเข้าห้องได้แล้ว โอเค ฉันจะเปิดมาให้นะ นี่ไง ตูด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 อ่า ห้องเปิดแล้วเชิญเข้าไปได้ โอเคครับ ผมจะเข้ามาแล้ว เฮ้ย นี่มันด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์อะไรอ่ะ มันคือใครคนจ้างงานเหรอ เออเออนั่นใครอ่ะ แคชเชียร์ไม่ใช่เหรอ <laughs> อ่า เป็นไงบ้าง ลืมฉันไปแล้วเหรอ ฉันต้อง ฉันคือด็อกเตอร์เมแกนไง โอ้ นายไม่ใช่ตายไปแล้วเหรอ โอ้ฉันไม่ตายง่ายๆหรอก เอาละฉันขอไปหาของก่อนแล้วกัน ฉันรู้นะว่าเขาจะไปไหน น่าจะห้องข้างๆนี่แหละ ลองตามไปดู ห้องข้างๆใช่ไหม นี่ไง เปิดอยู่ เปิดอยู่ นั่นไง อยู่ตรงนี้จริงๆด้วย โอ้โห เอาคนมาตัดแขนตัดขา โอ้ ดีมาก ที่หาฉันเจอ เอาละเห็นไหม นี่คืออะไร มันคือคอลเลกชันของฉัน ฉันมีความรู้สึกว่าฉัน enjoy กับมันมากเลย กับการสร้างคอลเลกชันของฉันแบบนี้ oh no เป็นไปไม่ได้นะเดลแมน ทำไมถึงคิดแบบนี้ล่ะ ฉันจะทำการสั่งสอนนายเอง ปึ๊บปึ๊บฉันต้องการโล่ ต้องการโล่ เอื้อ ดู ดู pattern ดู pattern ตีที่ โอ้รถเยอะอยู่ <laughs> ถอย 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 ถอยไปดิ อยากจะลองป้องกันดูนะ แต่ก็กลัวตาย <laughs> หัวใจมีแค่สอง ไม่อยากเสี่ยง เอี้ยสี่สิบเหรอ โอ้ย นี่สี่สิบสี่สิบเหรอสี่สิบเหรอ นี่นี่ยืนตี ยืนตีเลย ยืนตีเลย ยืนตี ยืนตี อุ้ย เอาละก่อนเข้าไปครั้งนี้เราขอปักธงไว้ที่หน้าห้อง มา ขอเข้าไปลุยกับมันอีกสักครั้ง ยิงมาสิ ยิงมา ยิงมา จะยิงมาตอนไหน ยิงมาเลย พร้อมหลบแล้ว พร้อมหลบแล้ว เอาไม่ยิง ไม่ยิง ไม่ยิงมาสักที ปึ๊ก โอ้โห สามนัดรวด โอ้ย โอ้ย โอ้โห แรง สี่สิบต่อเนื่องเลย หนึ่งนัดไม่โดน สามนัดก็ไม่โดน ไปแล้ว ไปแล้ว มันไปแล้ว นี่ไง นี่ไง เราตามมาตี เราตามมาตี อ๋อ สไลด์อีกแล้วเหรอ สไลด์ โอ้โห มันสไลด์หันหลังกลับได้ เราต้องไปหาเกาะมาเพิ่มแล้ว ถ้าชนะก็ไม่เป็นไร แต่ยังไงก็ต้องไปคราฟเกาะไว้ โอ้ยโอ้ย นี่ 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 ไม่โดน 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 ไม่โดนหรอก ปล่อยมันไปปล่อยมันไป นี่นี่ตามมาตีตามมาตีตามมาตีแบะแบะแบะ หนึ่งครั้งไม่ได้สองครั้งสามครั้งนี่ รวมเป็นสี่ครั้ง เอื้อโอ้โหเกือบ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  นี่ไงหลบได้ครับหลบได้ครับ มามา <laughs> โอ้ย iron shield แตก จะชนะอยู่แล้ว เราขอกลับมาคราฟของก่อนแป๊บหนึ่งโล่โล่เราต้องการโล่เมื่อกี้โล่เราแตก โล่นี่ไงอยู่นี่ iron iron แล้วก็หนังสัตว์โอ้โหหนังสัตว์เราคราฟลงไปหมดเลย iron ตอนนี้มีอยู่สี่สิบกว่า เราได้มาสี่อันโอเคเอามาวางไว้ก่อน โล่มันใช้ iron ทั้งหมดสองแล้วก็หนังสัตว์อีกสองไปหาแม่หมีต่อดีกว่าต้องไปหาแม่หมีเพื่อทำการคราฟหนังสัตว์ นี่ไง เรามาเราก็เจอเลยแม่หมีหนึ่งตัว ตีก่อนนี่ไง <laughs> ตีไม่กี่ทีก็เดะแล้วแม่หมีเอ๋ย โอ้โหโอ้โหจะเอาเหรอจะเอาเหรอตีสวนตีสวนมาแล้วก็เลือดลดแค่นี้อย่าหวังว่าจะชนะได้ มาเราได้ของมาแล้ว ทำการยัดลงไป หนังสัตว์ เสร็จแล้วก็ นี่ไงเกราะสองอันเรียบร้อยจากนั้นก็นอนรอนอนรอเลือดเต็ม มาเราพร้อมแล้วสำหรับการผจญภัยอีกหนึ่งครั้ง ต้องเตรียมของให้พร้อมคบเพลิงเอาไว้ข้างหน้านี่แหละแล้วก็โล่เตรียมพร้อมนี่ มามันจะตีเราแล้วเราควรชิงตีมันก่อนชิงตีมันก่อนชิงตีมันอีกรอบ นี่นี่ นี่นี่นี่สามครั้งเหรอคิดว่าจะโดนเหรอ โอ้โหสไลด์กลับสไลด์กลับ ลูกแก้วหมดแล้วครับ ตีไปสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ตึ้งตึ้ง ตีสามทีแค่นี้ นี่ไอ้อันเนี้ยไม่อยากโดนสุดแล้ว แรงโคตรเลย เอาโล่ไปป้องกันก็ลดทีละสี่สิบสี่สิบรัวๆเลย นี่ นี่นี่นี่ ไม่สนแล้วการแพรรี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหาย หัวใจหนึ่งดวงถือว่าให้ทำบุญทำทาน โอ้ยต้องยอมกันครับไม่งั้น หลบไม่พ้น อีกทีอีกทีปึกเรียบร้อย ย่าฉันหลุดการควบคุมใครก็ได้ช่วยฉันด้วย นี่ไงขอไปซ่อนตัวในไหก่อนรอฉันแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ชิบหาย เข้าผิดอัน โอ้ยโดนตัดแขนตัดขาหมดเลย เอาแล้วไงเอาแล้วไงกรรมตามสนองครับตอนนี้ด็อกเตอร์เดลแมนของเราโดนตัดแขนตัดขาไปหมดแล้ว หลังจากเลือดเต็มจากจุดตรงนี้เมื่อตอนกลางคืนมันเป็นสีขาวเลยตอนนี้มันกลายเป็นสีเขียวแล้วน่าจะเปิดแล้วนะ มันต้องใช้คริสตัลหินเออจำได้แล้วมันต้องใช้หินทั้งหมดสามก้อน ดังนั้นเรามีหนึ่งก้อนแล้วอีกก้อนหนึ่งเฮ้ยอะไรอะไรแดงๆวงแดงๆอย่างนี้ต้องไปดูครับมาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโซนนี้โอ้คนคนคน โอ้มันบุกมาโจมตีฉันเลยเหรอ เลือดเกือบหมด บุกมาเหรอนี่ไงไล่ฆ่าทีละคน ปึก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  โอ้ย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  โดนลุมสกรรม เออคือว่าถ้ามากันขนาดนี้นะไม่ต้องการให้หนีแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋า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 อยู่ฐาน โอ้ยใช้ไม่ได้ ใช้วาร์ปไม่ได้ นี่ไงนี่ไงตีตีไปฝั่งไหนหมด นี่หลบได้ครับหลบได้หลบได้ถอยหลังหลบเลย โอ้โห แรงมันแรงจริงๆมาดูมอนตรงนี้ต่อดีกว่าเรามาดูกันสักหน่อยว่าเราจะชนะมันได้ไหม ถ้าเอาโล่มาเดฟ แล้วก็ลองตีมันทีหนึ่งปึ๊ก โอ้โหโอ้โหโอ้โหลดลดแทบไม่ลด หมุนติ้วติ้วลองทดสอบนะ <laughs> ลองทดสอบนะ แค่ทดสอบนะ ปึก นี่สามสิบเอ็ดลดแค่นี้ นี่ อยากเห็นมันคุยปึ๊กโอ้โหร้อย ต้องใช้โล่ทั้งหมดกี่อันเนี่ย หมุนหมุนหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว เท่าที่คิดนะอัญมณีน่าจะอยู่กับตัวนี้หนึ่งตัว ในเมื่อเราไปไหนไม่ได้แบบนี้เราก็สมควรไปเปิดแบบกันก่อนดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับว่าเราจะทำยังไงต่อเราจะหาอัญมณีได้ยังไงอย่าลืมรับชมกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ